สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูยุพาพร มิตรสุวรรณ หรือคุณครูยุอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในชุดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่ม 1 ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ในเรื่องของการคูณนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปในหน้า 113 และ 114 นะคะ นักเรียนมาดูในหน้า 113 ก่อน มาดูนะคะในเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะมาเรียนรู้นะคะ นักเรียนต้องทราบจุดประสงค์ก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้มีอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 นะคะ สามารถอธิบายการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักได้ ข้อที่ 2 สามารถหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักได้ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ นักเรียนมาดูในเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักก่อนนะคะ ดูในหน้า 113 ตามไปเลยค่ะ มาดูโจทย์ค่ะ นักเรียน 3 คนได้รับรางวัลเป็นดินสอคนละ 12 แท่ง มีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ภาพมีนักเรียนอยู่ 3 คนค่ะ ในมือของแต่ละคนนั้นมีดินสออยู่ 12 แท่ง เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนในรูปการคูณได้ดังนี้ บรรทัดแรกเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ 3 คูณ 12 เท่ากับเท่าไร หรือว่าตัวไม่ทราบค่านั่นเองนะคะ ตรงนี้มันหมายความว่า 12 บวกกัน 3 ครั้ง เพราะเด็กหนึ่งคนมีดินสอ 12 แท่ง แต่มีอยู่ 3 คนก็คือ 12 บวก 12 บวก 12 นั่นเองค่ะ มันก็คือบรรทัดที่ 2 นะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ในบรรทัดที่ 3 นะคะ เท่ากับที่ 3 นักเรียนเขียน 12 ของจำนวนแรก เขียนให้อยู่ในรูปของกระจายนะคะ ก็คือ 10 บวก 2 12 ตัวที่ 2 นะคะ เขียนในรูปกระจายอีกเป็น 10 บวก 2 12 ตัวที่ 3 นะคะ เขียนในรูปกระจายอีกเป็น 10 บวก 2 ค่ะ ต่อไปมาดูในบรรทัดที่ 4 ค่ะ เท่ากับที่ 4 นะคะ นักเรียนจัดหมู่เลยค่ะนะคะ โดยเอาจำนวนเต็ม 10 บวกจำนวนเต็ม 10 บวกจำนวนเต็ม 10 ก่อนนะคะ 10 บวก 10 บวก 10 ต่อไปบวกกับ ในหลักหน่วยก็คือ2บวก2บวก2ต่อไปค่ะ เท่ากับในบรรทัดที่5นะคะ นักเรียนก็จัดหมู่โดยอาการเอาจำนวนเต็ม10 10บวกกัน3ครั้งเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ก็คือวงเล็บเปิด3คูณ10วงเล็บปิดมันหมายความว่า10บวกกัน3ครั้งแต่มาเขียนในรูปของการคูณค่ะ แล้วก็บวก2บวกกัน3ครั้งเขียนในรูปของการคูณวงเล็บเปิด3คูณ2วงเล็บปิดวงเล็บหลังมันหมายความว่า2บวกกัน3ครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาจำนวนที่ในวงเล็บมาคูณกันค่ะ เป็นบรร
ทัดต่อไปค่ะ3คูณ10มีค่าเท่ากับ30บวกกับ3คูณ2มีค่าเท่ากับ6กลายเป็น30บวก6ได้คำตอบเป็น36ค่ะ สรุปว่านักเรียน3คนมีดินสอทั้งหมด36แท่งค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาดูค่ะ ข้อที่1วิธีคูณในแนวตั้งโดยการเขียนจำนวนในรูปกระจาย อันนี้เป็นการแสดงวิธีคูณโดยการเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้โจทย์บอกว่า3คูณ12เท่ากับเท่าไรหรือว่าตัวไม่ทราบค่านะคะ ถ้าเราตั้งคูณ การคูณเนี่ยตัวตั้งมันจะอยู่หลังเครื่องหมายคูณตัวคูณมันจะอยู่หน้าเครื่องหมายคูณค่ะนักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ ต้องรู้ว่าไหนคือตัวตั้งไหนคือตัวคูณในเรื่องของการคูณ3คูณ12มันหมายความว่า12บวกกัน3ครั้งเขียนในรูปการคูณในแนวตั้ง12คูณกับ3ต่อไปเมื่อนำมาเขียนในรูปกระจายตัวตั้ง12เท่ากับเขียนกระจายได้10บวก2นะคะ การเขียนในรูปกระจายก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปค่าของตัวเลขในแต่ละหลักนั่นเอง12ก็คือมาจาก10บวก2แล้วก็ตัวคูณคือ3ต่อไปเรามาคูณกันในหลักหน่วยก่อนค่ะ
3ไปคูณกับ2ในหลักหน่วยได้เท่ากับ6แล้วก็บวกกับ ไปคูณในหลัก10ก็คือ3ไปคูณ10เท่ากับ30นะคะ30บวกกับ6ได้คำตอบเป็น36นะคะ มาดูข้างหลังค่ะ12เราเรียกว่าตัวตั้งนั่นเองแล้วก็3เราเรียกว่าตัวคูณ แล้วก็36เราเรียกว่าผลคูณดังที่ครูได้พูดอธิบายไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูค่ะ ข้อที่2นะคะ เป็นวิธีการคูณค่ะ
เหมือนเดิมค่ะโจทย์เดิม3คูณกับ12เท่ากับเท่าไหร่หรือว่าตัวไม่ทราบค่านะคะ ตัวตั้งก็คือ12ตัวคูณก็คือ3อันนี้คูณให้เห็นในแนวตั้งว่าตัวเลขแต่ละขั้นขั้นที่1ขั้นที่2ที่ได้มาน่ะมันได้มาจากไหนนะคะแสดงเป็นลูกศรให้เห็นชัด เริ่มแรกเลยค่ะ3ตัวคูณ3ไปคูณกับตัวตั้งในหลักหน่วยก็คือ3คูณ2ได้เท่ากับ6 6เนี้ยมันมาจากไหนเราต้องบอกให้ได้เข้าใจนะคะ ว่า ตัวคูณ3ไปคูณกับตัวตั้ง2ในหลักหน่วยก็คือได้มาจาก3คูณ2นั่นเองค่ะเท่ากับ6ต่อไปคูณในหลัก10ค่ะก่อนจะคูณในหลัก10น่ะเราจะต้องใส่ศูนย์ให้ในหลักหน่วยไว้ก่อน1ตัวเพราะเวลาคูณในหลัก10ผลคูณที่ได้ต้องใส่ให้ตรงกับหลัก10นะคะถ้าเราไม่ใส่ศูนย์ก่อนในหลักหน่วยเดี๋ยวนักเรียนจะใส่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นควรจะใส่ศูนย์ก่อนในหลักหน่วย1ตัวต่อไปคูณในหลัก10เลยนะคะ นำ3ไปคูณกับ1ซึ่งอยู่ในหลัก10เท่ากับ3ผลคูณที่ได้ต้องใส่3ให้ตรงกับหลัก10ค่ะ เพราะฉะนั้น คูณขั้นที่2คูณในหลัก10จะได้ผลคูณเป็น30 30นี้ได้มาจากไหนคะได้มาจากตัวคูณ3ไปคูณกับ1ในหลัก10ซึ่งมีค่าเท่ากับ10ก็คือ3คูณ10นั่นเองได้คำผลคูณเป็น30ต่อไปนำผลคูณที่ได้จากหลักหน่วย6กับผลคูณที่ได้จากหลัก10คือ30นำมาบวกกันจะได้คำตอบเป็น36ค่ะ นี่คือวิธีการคูณแยกให้เห็นว่า คูณในหลักหน่วยได้ผลคูณเท่าไหร่คูณในหลัก10ได้ผลคูณเท่าไหร่เป็นขั้นตอนชี้ลูกศรให้เห็นนะคะ ต่อไปคูณวิธีลัดกันเลยค่ะเมื่อนักเรียนเข้าใจมาเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนมากแล้วต่อไปเราจะคูณเป็นวิธีลัดเพราะเราเข้าใจการคูณแล้ว12คูณ3เริ่มคูณเลยค่ะ ตัวคูณ3ไปคูณกับตัวตั้งหลักหน่วยก่อนคือ2 3คูณ2เท่ากับ6ต่อไป นำตัวคูณ3ไปคูณกับ1ในหลัก10ค่ะ3คูณ1เท่ากับ3คำตอบออกมาเป็น36ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเลยค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่2ค่ะ อาทรมีท่อนไม้อยู่5กองกองละ15ท่อน อาทรมีท่อนไม้ทั้งหมดกี่ท่อนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเราจะใช้สมบัติของการสลับที่และการจัดหมู่เข้ามาใช้ นะคะดังนี้เรามาดูภาพก่อนเลย ภาพนั้นมีท่อนไม้อยู่เป็นกอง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 5กองกองละ15ท่อนนะคะ15ท่อนเพราะว่าเป็นมัดมัด เท่ากับ10ท่อนแล้วก็เหลือปลีกอีก5ท่อนก็แสดงว่าเป็น15ท่อนในแต่ละกอง5คูณ15หมายความว่า15บวกกัน5ครั้งจำนวนครั้งจะอยู่หน้าเครื่องหมายคูณนะคะ ต่อไป เรามาดูค่ะ5คูณ15อันนี้แยกให้เห็นแล้วนะคะว่ามาจาก15บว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 ก15ก็คือ15บวกกัน5ครั้งมาดูนะคะบรรทัดที่3ค่ะ เราเริ่ม เขียน ในรูปกระจายแล้วค่ะเรามาดูดังนี้15ตัวแรกก็ได้กระจายเป็น10บวก5 15ตัวที่2กระจายเป็น10บวก5 15ตัวที่3กระจายเป็น10บวก5 15ตัวที่4กระจายเป็น10บวก5ต่อไป15ตัวที่5กระจายเป็น10บวก5ต่อไปบรรทัดที่4จากบรรทัดที่3เป็นรูปกระจายบรรทัดที่4เริ่มจัดหมู่แล้วค่ะจำนวนเต็ม10นะคะ10มี5ครั้งก็คือ10บวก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 10เอามาบวกต่อไปตามด้วยบวกในหลักหน่วยมีอยู่5ครั้ง5บวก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 5ค่ะ ต่อไปเมื่อ เราเริ่มจัดหมู่แล้ว ต่อไปเรามาดูในบรรทัด ต่อไปเลยค่ะ เราก็เอาที่จัดหมู่มาเขียนในรูปของการคูณค่ะ15ครั้งเขียนวงเล็บเลยค่ะวงเล็บเปิด เขียนในรูปการคูณได้เท่ากับ5คูณ10ซึ่งหมายความว่า10บวกกัน5ครั้งแล้ววงเล็บปิด บวกกับ5บวกกัน5ครั้งก็คือเขียนในรูปการคูณได้เป็น5คูณ5แล้ววงเล็บปิดค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียน คูณในวงเล็บ นะคะทั้งสองวงเล็บคูณวงเล็บแรกก่อนค่ะ5คูณ10บรรทัดต่อไปได้เท่ากับ50บวกกับ ผลคูณวงเล็บหลัง5คูณ5เท่ากับ25เพราะฉะนั้น ก็จะได้เป็น50บวกกับ25ได้ผลคูณมาเท่ากับ75สรุปว่าอาทรมีท่อนไม้ทั้งหมด75ท่อนนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ดูข้อที่1นะคะ วิธีคูณในแนวตั้งโดยการเขียนจำนวนในรูปกระจาย มันเหมือนกับตัวอย่างแรกที่ผ่านมาโจทย์แรกเลยนะคะ5คูณ15เท่ากับ เท่าไรหรือว่าเท่ากับตัวไม่ทราบค่านั่นเองนะคะ นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่า ตัวเลขที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายคูณเราเรียกว่าตัวตั้งตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายคูณเราเรียกว่าตัวคูณตรงนี้มันหมายความว่า15บวกกัน5ครั้งค่ะ ต่อไปเรามาตั้งคูณเลยค่ะ15ตั้งคูณด้วย5เขียนการคูณในรูปกระจาย ตัวตั้งเป็นจำนวน2หลักใช่ไหมคะ ก็คือ15ก็เป็นแยกกระจายมาเป็น10บวก5ต่อไปตัวคูณเป็นเลขหลักเดียวไม่ต้องกระจายก็คือคูณได้5หลังจากนั้นเรานำมาคูณกันทีละหลัก5คูณ5เท่ากับ25เพราะฉะนั้นในหลักหน่วยคูณแล้วได้เท่ากับ25ต่อไป คูณหลัก10 5คูณ10เท่ากับ50เพราะฉะนั้นผลคูณได้มาเป็น50บวกกับ25ได้เท่ากับ75ค่ะ นี่คือการคูณในรูปกระจายแยกให้เห็นนะคะ ว่าคูณในหลัก10ได้เท่าไหร่คูณในหลัก หน่วยได้เท่าไหร่คูณในหลัก10ได้เท่าไหร่นะคะต่อไปข้อที่2ค่ะ โจทย์เดิมนะคะ5คูณกับ15แต่มาคูณในแนวตั้ง โดยแยกให้เห็นเลยค่ะว่าในแนวตั้ง ผลคูณในหลักหน่วยได้เท่าไหร่มันมาจากไหนผลคูณในหลักสิบ ได้เท่าไหร่ ได้มายังไงนะคะนักเรียนต้องเข้าใจนะคะไม่ใช่อยู่ๆอ้าวผลคูณได้มาเลยแต่พอถามอีกทีนึงไม่ทราบเลยว่า ผลคูณที่ได้มาเนี่ยได้มาอย่างไรนักเรียนต้องเข้าใจด้วยนะคะเริ่มเลยค่ะ นำ5ตัวคูณ5ไปคูณกับตัวตั้งในหลักหน่วย5 5คูณ5ได้เท่ากับ25นักเรียนใส่ลงมาเลยค่ะ25 25ตัวนี้ ถ้าคุณครูถามได้มาจากไหนได้มาจาก5ในหลักหน่วย ไปคูณกับ ตัวตั้ง5ในหลักหน่วย5คูณ5เท่ากับ25ต่อไปค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ คูณในหลัก10ก่อนจะคูณใส่0ก่อน1ตัวค่ะ เมื่อใส่0เรียบร้อยแล้วนำ5ไปคูณ1ในหลัก10 5คูณ1ในหลัก10ได้เท่ากับ5 5คูณ1ได้5ต้องใส่ผลคูณ5ให้ตรงในหลัก10นะคะ เพราะฉะนั้น คูณในหลัก10ขั้นที่2จะได้ผลคูณเป็น50 50นี้ได้มาจากไหนคะได้มาจากตัวคูณ5ในหลักหน่วยไปคูณกับ1ในหลัก10ซึ่งมีค่าเท่ากับ10มันก็คือ5คูณ10นั่นเองค่ะ ต่อไปนำผลคูณที่ได้จากหลักหน่วย25กับผลคูณที่ได้จากการคูณในหลัก10 50มาบวกกันค่ะเริ่มบวก5บวก0ได้5ในหลัก10 2บวก5ได้7นะคะ ผลคูณออกมาเท่ากับ75สรุปว่าอาทรมีท่อนไม้ทั้งหมด75ท่อนค่ะ ต่อไปเช่นเดียวกันค่ะคูณในวิธีลัดซึ่งเมื่อนักเรียนเข้าใจวิธีการคูณในรูปกระจายมาแล้วนะคะ เราก็สามารถทำแบบวิธีลัดได้เลยค่ะ เอาล่ะ เริ่มต้น ตัวตั้ง15คูณกับตัวคูณ5เริ่มคูณค่ะ5คูณ5เท่ากับ25ใส่5ในหลักหน่วยทดไป2ในหลัก10ค่ะต่อไปคูณในหลัก10นะคะ5คูณ1ในหลัก10ได้เท่ากับ5บวกกับ2ที่ทดมาได้เท่ากับ7นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าผลคูณออกมาเท่ากับ75เหมือนการคูณในแนวตั้งหรือการคูณในรูปกระจายค่ะคำตอบเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบออกมาเท่ากับ75ค่ะ โอเคนะคะนักเรียน เป็นไงกันบ้างคะวันนี้เด็กๆในเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก
นักเรียนเข้าใจการคูณแล้วคะ วันนี้นักเรียนจะไม่มีแบบฝึกหัดเพียงแต่นักเรียนตั้งใจเรียนให้เข้าใจในเรื่องนี้นะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ